เปิดบ้านหรูใหม่-สุคนธวาเผยมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองทำให้คุณพ่ออยู่ด้วย หลังจากที่สาวใหม่-สุคนธวาได้เผย plan ไปก่อนหน้าว่า ได้ขายบ้านเพื่อจะนำเงินไปซื้อบ้านใหม่อยู่กับคุณพ่อ รวมถึงเดินสายรับงานรัวๆ ล่าสุด ความฝันของสาวใหม่ก็เป็นจริง โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์บ้านแสนสวย ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า และแล้วบ้านที่ตั้งใจซื้อให้พ่อก็สำเร็จ 3 อาทิตย์ที่เหนื่อยสุดๆ วุ่นวายสุดๆ เครียดสุดๆ กับเอกสารเยอะแยะมากมาย ยิ่ง 5 วันสุดท้ายนี่ แทบจะปวดหัววิ่งเรื่องเอกสารทุกชั่วโมงกันเลยทีเดียว เมื่อวานได้รับข่าวดี ก็รู้สึกชื่นใจ ดีใจ แต่เหนื่อยจนไม่มีน้ำตาไหลออกมาเลย บ้านนี้ลูกคนนี้ทำและซื้อเพื่อพ่อปัญญาคนเดียวเลยนะ อยากซื้อเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ที่ให้กำเนิดชีวิตนี้ลูกมา และให้รางวัลพ่อที่เป็นทั้งพ่อและแม่ในคนคนเดียวกัน ขอบคุณโครงการ Perfect Masterpiece ที่ช่วยกันจนวินาทีสุดท้าย ขอบคุณธนาคารที่อนุมัติให้เด็กคนนี้ได้ตอบแทนคุณพ่อในชีวิตนี้ ขอบคุณพี่บิ๊กที่ช่วยวุ่นวายเอกสาร และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสามี ที่ให้กำลังใจข้างๆมาตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ปล่อยให้หนูเดียวดายกับบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นน้ำพักน้ำแรงของใหม่คนเดียวเลยนะคะ ที่ซื้อให้คุณพ่อใหม่ไม่อยากรบกวนพี่ต้นสักบาทสักสตางค์ค่ะ เพราะเขาก็เหนื่อยมากแล้ว และก็มีพ่อแม่เขาที่ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดู ไม่อยากให้เขามาแบกภาระบ้านหลังนี้เพิ่มเติมจนเขาเหนื่อยค่ะ เขาเกิดมาเพื่อช่วยทุกคนบนโลก แต่ภรรยาคนนี้จะไม่เอาเปรียบเขาค่ะ แฮชแท็กน้ำพักน้ำแรง แฮชแท็กบ้านหลังที่ 2 ในชีวิต แฮชแท็กซื้อเพื่อพ่อ แฮชแท็กพ่อจะได้มาอยู่กับลูกในบ้านหลังนี้ ความกตัญญูการตอบแทนพ่อแม่ ผู้มีพระคุณ ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยบ้านหรือรถหรือเงินนะคะ ไม่มีก็ตอบแทนกันได้ด้วยวิธีอื่นค่ะ แค่รักและใส่ใจท่าน แค่นั้นก็ได้บุญเหมือนกันแล้ว แต่นี่คือวิธีของใหม่ ที่อยากจะทำให้พ่อทุกอย่าง ก่อนพ่อที่เป็นโรคหัวใจจะตายจากไปอย่างกระทันหันค่ะ รถเบนซ์ที่พ่อชอบก็ซื้อให้แล้ว บ้านที่พ่อยิ้มออกก็ทำให้พ่อแล้ว ภูมิใจในตัวเองที่สุด เป็นจริงตามคำที่อาจารย์ทักนะคะ ขนลุกเลยค่ะ ตอนอาจารย์ทักยังไม่มีความคิดจะซื้อบ้านเลยค่ะในหัว ยังแอบคิดอาจารย์ทักอะไรตลกงงจะซื้อได้ไง ไม่มี plan ในหัวเลย ยอมความแม่นค่ะ แอดปัณวิทย์สุดท้ายต้องขอบคุณงานทุกงานผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ทุกบริษัททุกค่ายทุกช่อง ที่เรียกงานจ้างงานให้งานให้เงิน สุคนอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะคะ ขอขอบคุณภาพใหม่-สุคน แหล่งข้อมูลข่าว brighttv.co.th ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ